พี่น้องครับ
ทุน
อืม บ่ย่านเด้อพี่น้องเด้อบ่ย่านคนเด้อ
ไก่งวงคุณ บ่ย่าน แต่ว่าอัน อันคนคิดว่าสิมาลักคันอุ้มไปได้ก็อุ้มเลย
<laughs>
อุ้มบ่ฮอดหนทางอ่ะนะ
มันเป็นจังไดแม่หนักเนาะ
มันหนักมันหนัก
โอ้อันนี้
แต่ว่าสิกินในครัวเรือนก็ยังคิดยากอยู่กินบ่เบิด
อันนี้หนวดเพิ่นนี่หยังก่อนนี่ดำๆนี่ย่อยออกมานี่ฮะ
โบเพิ่นจะ
โบ
จะ
โอ้พี่น้อง
แต่ว่าอันใจอันนี้ก็แม่ก็มีโบคือกันเด้
ครับ
อเมริกันบอลนั่นจังบ่มี
แบบว่าถ้าเฮาสิขายให้พี่น้องผู้คนอยากมาซื้อเนาะ สวัสดีครับพี่น้องครับบ่าวทัดมาแล้วครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเยี่ยมยามถามข่าวแม่อ้วนนะครับ พิกัดอยู่นี่บ้านคำบอนครับพี่น้องครับบ้านหน้าคำบอนนะครับเด้อ ตำบลป่าโมงนะครับอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ พี่น้อง หลังจากหนึ่งปีผ่านไปแล้วนะครับ พี่น้องครับบ่าวทัดมาเบิ่งอีกนะครับ รอบนี้นะครับพามารีวิวนะครับ แม่ครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ เมื่อนี้บ่าวทัดพามาหอดหมองหอดบอน เมืองฟาร์มนะครับไก่ง่วงแม่แม่อ้วนนะครับ พี่น้องครับ ปีนี้หลากหลายเนาะแม่เนาะ
จ้ามีหลายอย่างอยู่จ้าปีนี้
อุ้ยแม่นแต่ปีที่แล้วคุณพ่อแม่นี่
ปีนี้กำลังเริ่มห่านนี่ล่ะ
อืมเอาห่านมาผสมผสานเนาะครับเนาะ
จ้ามีห่านมีไก่บ้าน
ครับ
แล้วก็มีไก่ตอก แล้วก็มีไก่ป่า
อันนี้ขนาด ขนาดตอน บ่ายโมงกว่าๆเด้อพี่น้องเด้อ ว่านะว่าในเพิ่นจังสีเพิ่นก็มากินเนาะแม่เนาะ
จ้าเวลาอาหารอันนี้เพิ่น
โอ้ยง่ายๆเลยครับพี่น้องครับ
ลดต้นทุน ลดต้นทุน
ข้าวโพดแห้ง
ข้าวโพด
เป็นจังไดแม่ไก่ง่วงเฮาปีนี้แม่
ไก่ง่วงก็ดีอยู่จ้าเพราะว่ามันมันบ่ได้อังอะนะอยู่นี่
หลาย บ่ได้อ้างเนาะครับเนาะ
จ้าแม่นถ้าว่าได้เดือนกว่าเฮาก็ขายออกเบิดเบิดเกือบทุกรุ่นนะ
โอ้ยพี่น้องครับตัวใหญ่แห้งนะครับเด้อ อันนี้ไซส์ไซส์พันธุ์หยังก็แม่นี่
ตอนนี้ใจแอนจ้ะ
ใจแอนเนาะครับเนาะผมจำบ่ได้ <laughs> พี่น้องครับ
ใจแอนตอนนี้อันเป็น อเมริกันบอลลูกผสม
อเมริกันบอลลูกผสม
โครงกลางได้
อืม แม่ครับแม่สร้างคลิปพร้อมบ่แม่เฮ็ด
จ้าแม่จ้าคลิปเลี้ยวจ้า
คลิปเลี้ยวทาง เฟซบุ๊ก เฮานี่บ่ครับ
จ้าแม่
ซื้อเฟซซื้อเพจเฮาซื้อว่าจังได
แม่อ้วน
แม่อ้วน
จ้าแม่อ้วนแม่อ้วน
แม่อ้วนซื่อๆนี่บ่
จ้าแม่อ้วนแม่อ้วน้
โอ ครับ มีผู้ติดตามจักคนละแม่
มีผู้ติดตามพันกว่าคนละจ้ะ
ครับพี่น้องครับฝากติดตามคุณแม่น้ำนะครับเด้อพี่น้องครับขันจากเบิ้งนะครับสาระดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงไก่แบบผสมผสานนะครับ พี่น้องครับ ห่านนี่เขาเลี้ยงมาจากเดือนละแม่
ห่านนี่แต่กี้ก็บ่ได้เลี้ยงดอกบานลูกค้าเพิ่น คือเพิ่นซื้อไก่งวงเฮาไปแล้วเขาอยากให้เฮาหาให้นะจ้ะคือเขาไว้ใจเฮานะ
ครับ
เฮาก็เลยเอามา ส่ง อันเหลือส่งเฮาก็เอาไว้เฮ็ดแม่พันธุ์
ครับพี่น้องครับ แม่ พี่กายนี่ที่ผมมาเบิ่งไก่งวงหลายๆนี่ตอนนี้ไปใส่เบิดแล้วครับตอนนี้
จำหน่ายเบิดแล้วจ้ะ
จำหน่ายเบิดแล้ว
จ้ะ
เอาเฮาบ่ได้บ่ได้ต่อยอดบ่ครับแม่
แม่เฮ็ดมานี่สองปี ปีแรกแม่ก็เฮ็ดอเมริกันบอลเนาะจ้ะตอนที่บ่าวนิ้วเข้ามานั่น
ครับผม ครับ
แม่เฮ็ด อเมริกันบอลก็ประสบความสำเร็จอยู่จ้ะ
ครับผม
แต่ว่าเพิ่นนั่นน้ำหนักสิบ่ดีคืออัน ใจอันนี้นะจ้ะก็เลยเอาออก
ห่าน โอ้โอ้ครับ
ว่าน้ำหนักเพิ่นบ่ได้นะม่วนนี่เพิ่นก็ได้เฮาเลี้ยงมันใหญ่ไว้นะจ้ะมันตอบโจทย์
อืมตัวนี้ใจแอนเนาะแม่เนาะ
จ้ะตัวนี้ใจอัน
หนักประมาณจักโลแม่นี่ครับ
ตัวนี้ ที่ลดน้ำหนักเพิ่นน่ะปล่อยให้เพิ่นหนักเต็มที่นั่นสิบแปดโล
สิบแปดกิโล
จ้ะตัวแม่เพิ่นก็อยู่วางสิบโล
กิโลจักบาทแม่ครับ
เฮาจำหน่ายคันราคาปลีกนี่เฮาขายโลสองร้อย
ป๊าดพี่น้องครับโลสองร้อย
จ้ะ
สมมติว่าสิบแปดกิโลนี่โลละสองร้อยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
สามพันกว่าบาทพี่น้องครับ
จ้ะแม่น
สามพันหก วิวิวิ
กะบ่เหลือข้างดอกค่ะเหลือข้างแต่เฮาจงไว้เฮ็ดพ่อพันธุ์
ครับ
เพราะว่าเขาเจ้ามาซื้อเอา
โอ้
ลางบ้านเพิ่นถามว่าจำหน่ายไส
ครับ
ก็ส่วนมากแม่สิบ่ค่อยได้จำหน่ายให้ พ่อค้านะมีแต่ผู้ที่เพิ่นมาซื้อไปเฮ็ดพันธุ์นำนะจ๊ะ
ผู้เพิ่นอยากเลี้ยงเนาะแม่เนาะบ้านไก่เรือนเคียงเนาะครับเนาะ
ลางคนเพิ่นก็เลี้ยงไว้ค่ะเบิ่ง
อืม
ลางคนเพิ่นก็เลี้ยงไว้ค่ะ จำหน่าย
ผู้อยากกินแบบ บริโภคนี่ก็มาซื้ออยู่นี่แล้วเนาะแม่เนาะ
จ้าแม่น
โอ้พี่น้องครับปีนี้ใกล้บ้านหลายเด้อครับเด้อ มีโตมงามนะครับ
เฮาเน้นเน้นคือไก่บ้านนี่เฮาก็เน้นส่งลูก
ครับ
ออกมาเฮาก็ส่งเลยจ้ะออกมาได้
เอาแบบผสมผสานเนาะแม่เนาะ
เฮาเฮ็ดวัคซีนแล้วเฮาก็ส่งนะ
อืมครับมีการฟักไข่พร้อมเนาะแม่เนาะ
จ้าแม่นแม่น
มีตู้อบพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ
เพราะว่าเขาไข่แล้วเฮาก็เก็บเก็บเอา เดี๋ยวนี้ก็ว่าสิเน้นให้มันได้ร้อยแม่มันจังสิได้พันธุ์จำหน่ายนะจ้ะ
เออ ครับอุ้ยพี่น้องครับ บ่เคยเห็นไก่ขุนปานนี้พี่น้อง โอ้จับเอาก็ได้ตัวนี้เนาะแม่เนาะ
ได้จ้ะได้
โอ้
นี่ห่านกับห่านสายพันธุ์เพิ่นนั่นนี่ห่าน ตัวนี้มันเป็นหัวสิงโตจ้ะห่านนี่
อุ้ยอิหยังห่านยังคือสิหัวใหญ่แท้แม่
ห่านหัวสิงโตจ้ะ
หัวสิงโตเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เฮาซื้อพันธุ์มาแต่ไสครับนี่
ซื้อพันธุ์เพิ่นมา นี่ก็ ซื้อมาหน่อยๆดอก
อืม
ราคาแพงอยู่ม่วน
ครับ
ตัวนั้นมันสิเป็นห่านจีนห่านพื้นบ้านเฮา
ห่านพื้นบ้านตัวพุ่นเนาะแม่เนาะ
ตัวนั้นบ่แพง ตัวนั้นบ่แพง นี่ตัวนี้ก็แพงอยู่
โอ้หัวบ่ใหญ่
เขาซื้อมา แต่หน่อยๆอายุได้เดือนกว่าๆกับตัวละสองพัน
ปาด
ตัวนั้นตัวรูดนั่น
อุ้ยห่านนี่หยังนี่แม่นี่
ตัวนั้นตัวรูด
คือมีหลายสายพันธุ์แท้
มันมีหลายสายพันธุ์คือกันแล้วกับไก่
โอ้พี่น้องครับ
คือกันกับไก่งวงมีหลายสายพันธุ์คือกัน
โอ้แต่ว่ามันก็บ่ไล่คนเนาะแม่เนาะ
บ่จ้ะบ่ไรแต่ว่าก็เชื่อง อันนี้มักกินหญ้า
มากินยา
จ้าจังว่าล้อมไว้ออกไปกะ คือสิกินข้าวเขาหั่นนะ
ครับผม
ก็เลยได้ล้อมไว้
อืมพี่น้องครับ
ปล่อยตอนแลง
มื้อนี้บ่าวทัดมาจากอำเภอบุญทลีครับพี่น้องครับมาฮอดอำเภอเดชอุดมนะครับนำหาบ้านแม่เพื่อจะเจอนะครับพี่น้องครับปาเข้าไปชั่วโมงกว่าแล้ว วนไปวนมาอยู่ จำทางเขาบ่ได้ อุ้ยแต่มีความสุขนะแม่เนาะ
จ้า
หลากหลายนะครับพี่น้องครับ
เลี้ยงไปจั่งซี้ละ เลี้ยงควายเลี้ยงงัวแน่
พูน พี่น้องครับกล้วยงามก็มีตัวงามพี่น้องครับง่วงก็มี โอ้โห พอบ้านเฮาไปใส่แม่นี่
เพิ่นไปอัน ขอจ้ะ
ครับ แม่ครับมีเท่านี้บ่ครับหรือมีอีกบ่
จ้ะมีอีกไปเบิ่ง
อ่ะไปกันเลยครับพี่น้องครับ
เสียค่ารถหลายแล้วเนาะ
อืม
เขามาแต่มาแต่ลาวก็มีเด้
อันนั้นอายุได้หลายปานใดละแม่นั่น
ตัวนั้น พ่อเพิ่นดอกนั่นแต่ว่าขนเพิ่นโลนนั่น
อืม พ่อเพิ่น โอ้หนวดจนปกคลุมแล้วแม่เนาะ
แม่นขนเพิ่นโลนเพิ่นใส่ขน
ครับ
คอคอเพิ่น
ครับผม
แต่ว่าก็ลดน้ำหนักเพิ่นคือเพิ่นขึ้นสมหยังนะจ๊ะ
ครับ
นี่อันตัวแม่มันก็เหลือเท่านี้ล่ะที่จริงมันก็สิบ เกือบยี่สิบแม่ล่ะเพิ่นมาเพิ่นบ่ได้นะก็เลย
อืม
จำเป็นก็ต้องได้ปันเนาะ
แบ่งปัน
จ้าแบ่งปัน
โอ้สำหรับผู้เพิ่นอยากได้เพิ่นมาแล้วเพิ่นก็บ่อยากเสียเที่ยวเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้าแต่ว่าฟาร์มอยู่นี่ เบิ่งแก้วมันได้ใส่เสื้อทุกตัวเด้อ
<laughs> มันเป็นจังไดก่อนแม่
อันก็สิได้ใส่เสื้อเนาะ
ครับ
เพราะว่าไก่งวงเฮามันตัวใหญ่แม่นบ่มันขึ้นสมนี่มันบ่สมคือไก่บ้านเด้
อืม เอ้า
มันขึ้นแล้วมันก็เหยียบแม่นบ่ล่ะ
ครับ
มันเอาอันขามันเอาตีนมันถืบถืบเวลาน่ะมันเมินลงเล็บมันก็ขูดเลยเด้
ขุดกันเลย
แม่นขูดละหลังมันขาดได้บาดหลังไก่แม่
อุ้ย
หลังไก่แม่ขาดเฮาก็ได้มาเย็บบาดมันก็ป่วยมันก็
โอ
บ่ไข้ที่บาน
้ ตัวน้อยๆนั่นคือตัวเมีย
จ้าแม่น
อันนี้คือตัวผู้เนาะนี่เนาะ ไอ้ย่วงยังที่เป็นเป็นย่วงจังซี่คือตัวผู้เนาะ
ตัวเมีย จ้าจ้าจ้า
อืมพี่น้องครับ
กับตัวเมีย กับตัวเมีย
นี่ตัวเมียเพิ่นพี่น้องครับ
ตัวเมียม่วนนี่น้ำหนักมันจะอยู่วางสิบโลนะ
ประมาณสิบโล
จ้าแม่น
สิบโลก็สองพันละครับพี่น้องเอ้ยสี่พันละเนาะแม่เนาะเฮ้ยแม่นบ่นอโลละสองโลละสองร้อย
สองร้อยสิบโล
อ๋อสองพันพี่น้องครับ
สองพัน แต่ว่าเฮาซื้อเขามันก็บ่ได้ดอก
อันนี้คือปล่อยตามอัธยาศัย
จ้าเฮากักแต่บริเวณหันนะ
อืมครับ
ม่วนนี่เดินเพิ่นเฮาก็ปล่อยให้มันเป็นหญ้าเป็นหยังให้เขากินล่ะ
ครับมีไก่ตอกพร้อมแล้วแม่เนาะพูนพี่น้องครับ
จ้าแม่นไก่ตอกก็มี ม่วนหน่อยก็อยู่พุ่น
เน้นผสมผสานแบบหลากหลายนะแม่เนาะ
จ้าผสมผสานแบบว่าคันเพิ่นเข้ามาเพิ่นอยากได้หยังก็คือมีนะจ๊ะ
ครับแม่ครับสมมติว่ามีพี่น้องเพิ่นอยากได้มาแบ่งกับแม่จังซี่ในช่วงนี้แม่มีให้เขาบ่
มีจ้ะมีมี
สำหรับไก่ทุก อา
มีแต่รุ่น่ นี่ละรุ่นที่ละมาเบิ่งเนี่ยรุ่นเดือนกว่านี่
เอา เดี๋ยวตามแม่ไปเบิ่งครับพี่น้องครับ อันนี้อิหยังนี่ ให้ให้วิตามินบ่
โอ้ให้วิตามินเพิ่นจ้านี่
อืม ให้วิตามินครับพี่น้องครับนี่นะครับเด้อ น่าจะเป็นเอเด็กหรือเปล่าเนี่ย
จ้าแม่น
อ๋อครับ
จะมีไก่ไข่
อันนี้คือ
มุ่งก้างเพิ่นบ่ให้ยุ่งเขาบ่ให้ยุ่งกัด้เพิ่น
โอ ครับ เป็นคอกของ
นี่ก็ไก่ปลาไก่ปลาเขาก็มี
ไก่ป่าบ่แม่
จ้าไก่ปลาไก่ปลา
เอ้าอันนี้นอน
หูขาวเห็นบ่
นอนถาเปลี่ยนกันบ่นี่
<laughs> เพิ่นไข่มาจาก
โอ้บกวนแล้วบกวนแล้ว
หูขาว
โอ้หูสีขาวพี่น้องครับ
จ้านี่ล่ะไก่ปลาเขาสิเน้นหูขาวขาดำ
อืมหูขาวขาดำ
นี่ม่วนรุ่นตัวเดือนกว่าจ้ะมันสิเหลืออยู่สั่น
เอ้า ยังมีให้เห็นอยู่เนาะแม่เนาะ
นี่จ้ามีมีมี
สำหรับลูกเพิ่นพี่น้องครับ
นี่ก็ละ ไก่ไก่บ้านวนเวลาเอาอันหยังให้เพิ่น นี่อาหารเขากำลังเริ่มให้ข้าวโพด
อืมกินข้าวโพดกับพ่อแล้ว
จ้าข้าวโพดซับเขาก็สมอาหารแหน่เล็กน้อยนะคะคอย
ครับ
แบบว่าข้าวใหญ่เขาก็คอยห่างหัวอาหารดอกเบื่อมันจังลดต้นทุนเฮานะจ้ะ
ครับ
มันเน้นหัวอาหารหลายมันก็เปลือง
อืมอืม
หัวอาหารมันขึ้นเด้ขึ้นทุกรุ่น
ครับ
นี่ก็เป็นรุ่นนึง
ข้าวโพดนี่แม่ปลูกเองบ่แม่
จ้าแม่นแม่นนั่นแถวน่ะ
ครับโอ้โหพี่น้องครับ
บริเวณ มันบอกข้าวโพดนี่
กินแต่ข้าวโพดก็พอแล้ว
โพดกับหัวอาหาร นี่ก็เป็นรุ่นหนึ่ง
มีทั้งใจแอนมีทั้ง
อันหลายๆนี่สิเป็นแซลมอนไว้จ้ะนี่แซลมอนไว้
เอ้ามีอีกสายพันธุ์อีกบ่แม่
แม่นแม่นจ้ะ เป็นรอยันปาล์มนะม้วนหนึ่ง
อืม
รอยันปาล์ม แต่นี่สิเป็นอเมริกันบอลลูกผสม
อเมริกันบอลก็มี
จ้ะเพราะว่ามันมันนั่นนั่นเป็นเป็นลูกผสม มันผสมมาแล้วรอบแรกอันม้วนนี่สิเป็นรอบสองนะจ้ะ
ครับ นี่หยังบาดนี่คือมาตอดกินนี่น้ำเขาอยู่บาด
อยาก แสดงว่าอยากกิน
อืมนี่คือคุณตัวละพี่น้องครับ
คุณ
อืม บ่ย่านเด้อพี่น้องเด้อบ่ย่านคนเด้อ
ไก่เมืองคุณ บ่ย่านคน แต่ว่าอันอันคนคิดว่าสิมาลักขั้นอุ่มไปใดก็อุ่มเลย
<laughs>
<laughs> อุ่มบ่หอดหนทางอ่ะนะ
มันเป็นจังไดแม่หนักเนาะ
มันหนักมันหนัก
โอ้อันนี้
แต่ว่าสิกินในครัวเรือนก็ยังคิดยากอยู่กินบ่เบิด
อันนี้หนวดเพิ่นนี่หยังก่อนนี่ดำๆนี่ย่อยออกมานี่ฮะ
โบเพิ่น โบเพิ่นจ้ะ
โบ
จ้ะ
โอ้พี่น้อง
แต่ว่าอันใจอันนี้พ่อแม่ก็มีโบคือกันเด้
ครับ
อเมริกันบอลนั่นจังบ่มี
แบบว่าถ้าเฮาสิขายให้พี่น้องผู้เพิ่นอยากมาซื้อเนาะ เฮาก็ จำกัดราคาบ่ได้เนาะแม่เนาะเพราะว่ามันหลายไส้เนาะ
จ้ามันมันก็มีใส่รุ่น ห้าร้อยขึ้น
มีหลายรุ่น ครับมาคุยกันเอาเนาะแม่เนาะ
จ้าเหลือแต่มาคุยกัน
สำหรับพี่น้องอยากได้แบบผสมผสานนะครับพี่น้องครับ
บางคนก็อยากได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มัน
ครับ เอาไปเลี้ยงเอาเอาไปผสมผสานเอา
จ้าผู้เพิ่นเคยเรียนเพิ่นก็บ่ย้านได้ล่ะ
อืมอืม มึงพี่น้องเด้อเบาทัดกระจับได้เด้อครับเด้อ
เชื่อง เชื่อง
โอ้
นิดหน่อยมันก็ขึ้นขี้เฉยเนี่ย
มื้อนี้มาเซอร์ไพรส์นะครับแม่อ้วนนะครับพี่น้องครับแบบบ่ได้ถ่ายทำบ่ได้นัดหมายไว้นะครับพี่น้องครับว่าสิมาถ่ายทำนะครับ นี่นะครับเด้อ ถ้านัดไม้ไว้มีการเตรียมเฮาแบบเอาแบบบ่ต้องเตรียมเนาะแม่เนาะ
จ้าบ่ต้องเตรียมแบบธรรมชาติเฮานี่ล่ะ
อ่าแสดงมาเห็นความเป็นจริงนะครับพี่น้อง
เฮาบ่ต้องปรุงแต่งหยังคือเฮาเป็นแนวใดก็คือทายแนวนั้นจ้ะ
อืม
บ่ต้องปรุงแต่ง
ฝากพี่น้องกดแชร์ด้วยครับเด้อกดแชร์นะครับกด subscribe นะครับพี่น้องครับ
คุณขอบขอบคุณก็มี ขอบคุณก็เป็น
อันนี้คือแบบผสมผสานเด้อพี่น้องเด้อ
ภาษา
อุ้ยรุ่นๆเลยตัวนี้ ป๊าดคืองามแท้ อืมพี่น้องครับ เบิ่งขาไว้นะครับเด้อ สอง
เครื่องนัวม่วน
อายุหลายปานใดแล้วแม่นี่
ว่าท่านถึงปีพอโต
บ่ทันถึงปี
ประมาณ สิบเดือน
อุ้ยพี่น้องครับตัวบักใหญ่หนึง
สิบเดือน
บ่แม่นสิเจ็ดแปดร้อยโลพุ่นบ่นี่
ตัวนี้ แล่นน้ำกลนตอนไปเบิ่งอัน อยู่ฟาร์มกล้วย
อืม
บ่เคยเห็นกล้วยแล่นน้ำกลน
ก็เลยเอาเลย
ได้เอาได้ยืมเงินป้าแล้วซื้อ
หลายปานใดแม่ซื้อมาที่แรกตัวนี้ตัวน้อยบ่
สองหมื่น
สองหมื่นตัวน้อยๆนั่นบ่
แต่บ่หน่อยปานใด
หรือว่าหรือว่าตัวซ้ำนี่เหรอ
ซ้ำนี่ล่ะ
อืม
เพิ่นแล่นน้ำกลน
ให้จับในลูกให้จับเนี่ย
ว่าไปเบิ่งตลาดกล้วยงัวก่อนว่า
โอ้ยยังคือเชื่องแท้
บัดสิมารถเพิ่นละแล่น
โอ้เชื่องแห้งพี่น้องครับ
แล่นแล่นขึ้นรถเลยได้บ่เคยเห็นจักเทื่อ
ซุมื้อนี้เขามาขอซื้อหลายปานใดนี่แม่
เขาก็มาซื้ออยู่เขาก็มาขอซื้ออยู่แต่ว่าก็เราบ่หารปันเพิ่นนะคือว่า ก็ได้เอิ้นเพิ่นว่าอัน
<laughs>
อัน เขาอันโชคบุญนำ
โชคบุญนำ
จ้ะ
ป้าพี่น้องครับงัวสายพันธุ์หยังอะแม่
ตัวนั้น มันเล่จะลูกผสม
มึงเด้อพี่น้องเด้อสิซูมให้เบิ่งนะครับเด้อ
ลูกผสม
โอ้โหแม่เพิ่นแน่นอนเนาะ
จ้ะแม่เพิ่นขาวๆ
อ่ะตัวนอนอยู่น่ะตัวผู้หรือตัวเมียครับแม่สีขาวนี่
ตัวเมียจ้ะ
อุ้ยงามแฮงพี่น้องครับ
ตัวเมียทั้งสอง
งัวขุนนะครับเด้อ อันนี้ตัวเมียหรือตัวผู้นี่
ตัวเมียจ้ะ
เอ้า ตัวนั้นตัวผู้นี่เนาะ
ตัวผู้จ้ะ
นี่นี่ตัวเมีย จับได้บ่ลูกจับได้บ่จับได้บ่ โอ้โหพี่น้องครับ
ย่างแรกเขาก็เอาแต่ลูก
คู่นึงนี่หลายปานใดแม่ซื้อมา
คู่นี่บอก
ครับ
คู่นี่สี่หมื่น
สี่หมื่นพี่น้องครับ
หมื่นกว่าๆนี่แหละจ้ะ
อือหือควายมีราคานะพี่น้องเด้อ ควายมีราคานะครับพี่น้องครับคุณนะทั้งในเพิ่นกับบักงามเลย
อันนี้
อืม
อย่าง
บรรยากาศดีดีพี่น้องครับ
ต้นต้นเสียงอย่าง เชิญห่องเลย
บรรยากาศดีดี ในช่วงที่เบาทัด มาถ่ายถ้ำนะพี่น้องครับตอนนี้
ตอนว่าทัดเขามานั่นมีแต่ไก่งวงนะเฮาบ่ได้เลี้ยงหลายอย่างจังซี่นะ
โอ้ส่วนทางนี้เป็น
ส่วนทางนี้เป็นรุ่นอนุบาล
ครับ
รุ่นอนุบาล
ผสมผสานพี่น้องครับ หลากหลายแบบลงตัว อันนี้ไก่งวงบ่แม่นี่
ไก่งวงไก่ตอกไก่ปลา
โอ้ย อยู่ร่วมกันได้เสย
จ้าอยู่นำกันได้
อ่าพี่น้องครับไก่ปลาก็มีตัวนี้
ต้นนั้นเพิ่นพิการแต่เกิดบ่ได้เอาเพิ่นเข้าอันแก้วน้ำ
ครับ
ว่าเพิ่นสิตายเพิ่นบ่ตายรอดเฉย
อืม โอ้ต้องค่อยให้น้ำต้องค่อยเบิ่งอาหารเบิ่งน้ำอยู่นี่เนาะแม่เนาะ
ก็บ่ได้ยากดอกให้เทื่อเดียวแล้วก็แล้ว
ครับ
ไปเทื่อสองก็คือตอนแลงต้นต้นนั้นก็แม่นไก่งวงต้นนั้นก็แม่นไก่งวง
อืม แม่ครับบัดเทื่อเขามาลักกลางคืนนี่เขาสิหูบ่นี่ครับนี่ มันจำนวนโตมันจังใดนี่
บ่ฮู้ดอกจ้ะแต่หมาเอาไปให้ยังบ่ฮู้จักว่ามันกัดจังไดเพราะว่าไก่เฮามันหลายนะเห็นบ่ม่วนอยู่นี่นี่
อืม ครับ
ไก่หลายคัน มันเสียซ้ำหนึ่งเฮาก็บ่เห็นนะ
ครับ
หมาก็มากัดเรื่อยอยู่เด้แล้วก็เอาไปกินเรื่อยอยู่
อืม มึงเด้อพี่น้องโอ้ยบักหลายหนึงเด้อครับเด้อ โอ้อันนี้คือไก่ตอกก็มีเนาะแม่เนาะนี่เนาะ
จ้าไก่ตอกก็มีม่วน
ไล่ๆนี่พี่น้องไก่ตอกนะไล่ปีกขาวนะครับ
ไก่ตอก ตะกี้มันเฮาจำหน่ายแม่พันธุ์มันออกเบิดมันเหลืออยู่แค่สามแม่ เฮาก็เลยมาเพาะใหม่
โอ้ผุนพี่น้องครับห้อยค้อนอยู่ผุนพี่น้อง
เพราะว่าไก่ตอกเพิ่นนี่เพิ่นไข่หลายนะจ้ะกว่าเพิ่นสิได้ลูกหลาย
ครับ
แม่พันธุ์เองนี่สามแม่แต่ว่ายามนี้บ่ต้องถามหาแม่คันเข้าป่าคือมิด เอาให้อาหารท่านก็ท่านให้บ่ท่านก็คือบ่ถากินนำหั้นนะ
<laughs> อ๋ออ๋อหมายถึงว่ายังอยู่น้ำเฮาอยู่แต่ว่าเพิ่นไปเรียนในป่าไปหากินในป่าเนาะ
จ้า แต่ว่ากลางคืนเพิ่นก็กลับมานอนอันนี้คือเก่า
อ
มานอนื
ม
ขอกเพิ่นคือเก่า
พี่น้องครับเป็นอีกหนึ่งนะครับ
จ้าตัวนี้
รายได้นะครับของครอบครัวเฮานะครับ
ตัวนี้ขั้นเดือนหนึ่งก็ฉีดวัคซีนเขาก็เอาลงเพื่อ
ครับผม แม่ครับ เฮาขาย ขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขายลูกเพิ่นนี่ เฉลี่ยปีหนึ่งเฮาตกประมาณเท่าไหร่ครับ
ปีนี้เนาะปีนี้ก็คือ
ครับ
ช่วงปีใหม่ขายบางช่วงเกี่ยวเขามาหาปีใหม่ก็ได้แสนหา
แสนห้าบ่แม่
จ้าแม่น
หมายถึงช่วงเกี่ยวข้าวมาหาปีใหม่
จ้าบางก็ปีใหม่มาหาสงกรานต์ก็ได้บางแสนหาก็
ได้แสนห้า โห
ประมาณสามแสน
ปีละเลยเนาะแม่เนาะ
จ้าแม่นปีละแต่ว่าเฮายังบ่ทันได้หักค่าหัวอาหารออก
สามแสนครับพี่น้องครับ อืมบ่ทันได้หาค่าหัวอาหาร
จ้า
แต่ก็ถือว่าลดต้นทุนได้หลายเนาะแม่เนาะ
การลดต้นทุนก็คือเฮาเอากากมันได้มาหมักอยู่
อืมครับแล้วก็หัวอาหารแม่ก็เป็นคนปลูกเองเนาะแม่เนาะข้าวโพดนะครับพี่น้องครับเป็นหลักนะครับ
จ้า จ้าแม่น เห็นบ่นะมันออกไปน้ำปลาน้ำดอนบ่ฮู้เลยว่าเขาเสียเท่าเท่าใดเท่าใดไก่มันบ่ทันได้มารวมกัน
ก็ก็ดีว่าอยู่เนี่ยแถวนี้บ่มีบ้านไกลเรือนเคียงเนาะ
จ้าแม่
อยู่ทงหน้าเด้อพี่น้องเด้อพี่กัดอยู่นี่อยู่ทงหน้านะครับเด้อ
ก็เขาป่า
ถ้าจะมา หาแม่อ้วนนี่ต้องโทรมาก่อนนะครับพี่น้องครับบ่สั่นหาหม่องบ่บ่เจอนะครับ
นี่มันเป็นลูกไก่เพิ่น
อืม โอ้จิกกันก็มีเนาะแม่เนาะ
จ้าแม่น
เอาแม่ครับว่ามีปัญหาบ่แม่นี่ไก่ป่ากับอยู่อยู่กับไก่แต่ ไก่งวงเลยเนาะไก่ตอกเนาะ
ปล่อยจังซี่เพิ่นก็ไปนำกันอยู่เด้
โอ้
ปกติคันแม่ว่างก็ไปหาผักกันแล้วไม่เพิ่นกินเพิ่นมื้อนี้ก็บ่ว่า
บัดบัดนี้เฮาไปได้สายพันธุ์ไก่ป่านี่มาแต่ไสครับนี่
ไปเอามาแต่ต่อเขตจ้ะ
เอามาแต่ต่อเขต
มาแต่ต่อเขตใกล้ป่าเลยนี่นะ
ช่องตะอูนี่บ่แม่
แถวอัน สิรินธร
สิรินธร อ๋ออยู่พุ่นเนาะ อยู่ทางช่องเมฆพุ่นเนาะ
ทางของแม่ มาไปเอาอันพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาเขามา
อ่ะ มีหลากหลาย
บ้านนี้ก็ เพิ่นจองแล้วล่ะจ้ะนี่ติดจองล่ะ
ไก่ย่วงเนี่ยบ่แม่
ใกล้ใกล้บ้าน
โอ้พี่น้องครับ
ติดจองล่ะ
โอ้ย
เพราะว่า เพิ่นไปเฮ็ดคอกก่อนนะเพิ่นเคยเลี้ยงแพะเลี้ยงหยังแล้วเพิ่นว่ามันบ่ไปบ่ได้
อืมอืมอืม โอ้ขาคือเหลืองงามแต่พี่น้องครับ
สิมาเอาไก่อยู่นี่
อืมขาเหลืองงามแม่นเด้อครับเด้อ แม่ขายคู่จังไดครับนี่
ขายเป็นโลจ้ะ
เป็นกิโล
จ้ะ
กิโลจักบาทครับแม่นี่
โลละร้อย
ไก่บ้านเฮาโลละร้อย มีไก่ดำพร้อมเนาะแม่เนาะ
จ้ะแม่
นี่ไก่ยาพี่น้องครับนี่ ผู้ใดอยากได้เอาได้เอาไปเฮ็ดยาครับพี่น้องครับนี่ ดำทั้งหน้าทั้งขาเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อืมเอาละครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เนาะกะขอบคุญขอบคุณแม่อ้วนหลายๆนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวบ่าวทัดที่ใส่เบอร์แม่อ้วนไว้ใต้คลิปนะครับพี่น้องครับฝากติดตามช่องแม่อ้วนนำนะครับเด้อ ทางเพจ Facebook เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
พิมพ์คำว่า
ไม่อ้วนไม่อ้วน
แม่อ้วนแม่อ้วนบ่
จ้ะ
โอ้ เอาเอาเอามันจะมีรูปไก่อยู่แม่นบ่แม่
จ้ะแม่มีลูกเด็กน้อยสองคน
<laughs> มีรูปเล็กน้อยสองคนนะครับ อ่ะขอบคุณขอบคุณแม่อ้วนหลายๆสำหรับคลิปนี้บ่าวทัดสิขอเกาล่าก่อนนะครับพี่น้องครับขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับ สวัสดีครับแม่ครับสวัสดีครับ